สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมได้พาเจ้า ISUZU D-MAX เครื่อง 1.9 รุ่น Space Cab นะฮะที่ครั้งที่แล้วได้รีวิว Honda CR-V ไปแล้วมีคนถามถึงนะครับผมเพราะว่ามันจอดด้านข้างนะฮะแต่ไอ้คัน CR-V เนี่ยไม่มีใครถามนะฮะถาม D-MAX ที่จอดด้านข้างนะก็งงเหมือนกันเนาะวันนี้ครับได้เอามารีวิวให้แล้วนะฮะตามคำขอเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้เนี่ยมันมีความน่าใช้มีความโดดเด่นและมันมีความคุ้มค่ายังไงนะครับผมติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมตัวรถนะฮะเรามาฟังข้อมูลก่อนนะครับ คันนี้เป็น ISUZU D-MAX SPACECAB 1.9 VGS Turbo Hi-Lander เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2017 เลขไมล์ 90,000 กว่ากิโลนะครับผม ราคาจำหน่ายที่ 499,000 บาทนะฮะ จริง ๆ แล้วชื่อมันยาวกว่านี้นะ แต่อันนี้คือย่อมาให้นะฮะ คันนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะผมดูมาแล้วนะ ทั้งโครงสร้างทั้งตัวสีเนี่ยคือสวยงามมากพร้อมใช้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันทีละจุดเลยว่าเริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะฮะด้านหน้านะครับผมคุณจะได้ไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์โคมดำนะเป็นโปรเจคเตอร์แต่หลอดไฟเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะสีเหลืองก็คือข้อดีดูแลง่ายราคาถูกนะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานั่นแหละตัด พวกละอองน้ำฝนได้ดีนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่อยู่ด้านข้างนะฮะที่อยู่ตรงมุมของไฟนะครับผมถัดลงมาด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกพร้อมการตกแต่งโครเมียมนะฮะกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ ISUZU นะครับผมดูสวยงามบึกบึนเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้ว Minor Change ของ ISUZU ก็คือไม่มีอะไรแตกต่างจากรุ่นก่อนหรอกนะก็แค่เปลี่ยนไอตัวไฟ Daytime จากด้านล่างขึ้นมาข้างบนแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกให้เท่านั้นนะก็นั่นแหละเขาเรียก Minor Change นะครับผมด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยนะขนาด 16 นิ้วนะครับผมด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็น drum นะฮะคันนี้สวมใส่ยาง Bridgestone มานะครับผมขนาดยางของเขาคือ 245 ซีรีส์70 นะครับขอบ 16 นะเป็นยาง Bridgestone นะฮะดูอะไรนะ Dueler HT นะครับผมถ้าคุณต้องการความนิ่มนวลการยึดเกาะถนนที่ดีคุณต้องไปเปลี่ยนยางเป็น Dueler AT นะมันจะดีกว่านี้นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะก็จะมีโลโก้ Highlander อยู่นะบ่งบอกว่าคันนี้คือรุ่นยกสูงนะครับผมกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวติดตั้งมาให้จากโรงงานเสาอากาศเป็นทรงแบบธรรมดานะถ้าคุณต้องการทรงครีบฉลามคุณต้องไปซื้อ V-Cross นะครับผมมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับพร้อมบันไดล่างนะครับผมบันไดล่างก็จะเป็นคานเหล็กนะฮะตกแต่ง กรอบด้านหน้าเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็หัวบันไดก็จะเป็นพลาสติกนะฮะคุณอย่าขึ้นไปเหยียบถ้าขึ้นไปเหยียบแล้วมันหักนะครับผมเพราะมันบอบบางมากนะไอ้ตรงเนี้ย มีลูกค้าเคยเหยียบแล้วหักนะฮะมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาให้เลยนะทั้งกล้องมองหลัง parking sensor ไม่มีนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นคือรุ่น L นะฮะรุ่น L กับรุ่น Z เนี่ยตอนออกห้างเนี่ยต่างกันอยู่ 50,000 นะรุ่น L ออกห้าง 700,000 บาทรุ่น Z ออกห้าง 750,000 บาทนะครับสิ่งที่ต่างกันคือ multi function มันต่างแค่นั้นแหละคืองกออปชันมาก Isuzu เนี่ยเป็นค่ายหนึ่งที่กักออปชันเก่งมากๆนะผมบอกเลยนะแต่คนไทยก็ยังซื้อนะครับเพราะว่าด้วยความนิยมด้วยการบอกเล่ากันปากต่อปากนะ Isuzu แล้วก็ยังขายได้นะฮะด้านท้ายนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ตรงหลังคาด้านบนนะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับผมฝาท้ายก็ไม่มีอะไรเลยกล้องมองหลังก็ไม่มีนะครับส่วนไฟท้ายก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะฮะค่าดูแลรักษาค่าบำรุงรักษาเนี่ยหากมันแตกหากมันชำรุดก็ราคาถูกมากนะครับสีสันโดยรวมนะฮะสภาพค่อนข้างเรียบร้อยไม่มีรอยขนแมวไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับเพราะว่าห้างสินว่าเราขัดสีเคลือบสีให้แล้วนะคันนี้ขัดสีเคลือบสีให้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะผมว่าสะอาดสะอ้านแค่ไหนนะคันนี้ล้างห้องเครื่องเรียบร้อยเราตามไปชมกันครับ มาดูห้องเครื่องกันนะฮะเรามาดูโครงสร้างก่อนเดี๋ยวเครื่องยนต์ค่อยว่ากันเนาะห้องเครื่องนะผมบอกเลยว่าสะอาดสะอ้านมากๆเพราะว่าคันนี้เนี่ยเราได้ทำความสะอาดห้องเครื่องแล้วนะฮะคราบฝุ่นคราบเขม่าเครื่องยนต์คราบโคลนอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่มีเลยนะครับอย่างกับรถจอดโชว์รูมนะฮะบอกเลยสะอาดมากนะครับตัวโครงสร้างเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงแก้มข้างคันหน้าเนี่ยสภาพสวยนะฮะอย่างฝากระโปรงเนี่ยสติกเกอร์ต่างๆก็อยู่ที่เดิมนะฮะไม่เคยแกะไม่เคยทำสีไม่เคยมีการซ่อมแซมนะฮะคือสวยมากๆส่วนด้านล่างนะครับตัวแผ่นเพจนะฮะแผ่นเพจเนี่ยหัวหมุดก็ยังเป็นสีดำอยู่นะคือของเดิมจากโรงงานถ้าแผ่นเพจหัวหมุดเป็นสีเงินนะฮะคุณประเมินเลยมีการเปลี่ยนมานะครับผมเพราะว่าจาก Isuzu โดยตรงเนี่ยต้องเป็นสีดำเนาะในส่วนของท่อยางต่างๆหรือว่าหัวน็อตต่างๆก็ไม่เคยขยับนะครับตัว mark จากโรงงานก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะคือ mark เนี่ยมันจะตรงกันหมดนะฮะอย่างเนี้ยหัวน็อตอะไรอะท่ออะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะหม้อน้ำต่างๆก็ยังอยู่ที่เดิมนะเนี่ยดูท่อยางนะท่อยางเนี่ยเห็นปะ รอย mark มันก็ยังอยู่ที่เดิมยังไม่เคยถอดยังไม่เคยแกะนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยเจ้าของเก่าก็ลงยันมานะครับบอกเลยว่าถึกทนมากนะทีนี้เรามาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้างนะเครื่องยนต์ขนาด 1.9 ลิตรแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า PS นะเป็นเครื่องยนต์ Dual Overhead Camshaft Direct Injection VGS Turbo นะ Intercooler ด้วยนะมาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับซึ่ง Minor Change ทั้งทีก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนใช่ไหมจาก 5 สปีดเป็น 6 สปีดเครื่องยนต์จาก 2.5 ลดลงมาเหลือ 1.9 นะครับแปลกไหมแปลกมากนะฮะเขาเคลมว่าประหยัดน้ำมันขึ้นอัตราการเร่งเท่าเดิมแต่ประหยัดน้ำมันขึ้นไง นะครับก็อันนี้ลองตัดสินใจกันดูนะฮะแต่ว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็คืออันเดิมนั่นแหละแค่ปรับลดกระบอกสูบลงให้มันเหลือ 1.9 แล้วก็ปรับจูนกล่องแรงต่างให้มันขับเคลื่อนได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ใส่เกียร์ 6 สปีดเข้าไปเนาะในส่วนของด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เลยนะโครงสร้างสวยนะทีนี้มาดูด้านข้างกันนะฮะ ด้านข้างเนี่ยคือรถกระบะเนี่ยมันจะดูง่ายนะเพราะว่ากระบะมันเป็น cab เปิดได้ใช่ไหมทีนี้เป็น cab เปิดได้คุณจะได้เห็นโครงสร้างทั้งบานมันเลยนะคุณดึงยางลงมาเนี่ยคุณก็จะเห็นตัวถังนะฮะตัวถังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นเหล็กประกอบติดกันพร้อมอาร์คไฟฟ้านะคุณจะเห็นเม็ดเรียงกันสวยเลยนะซอกประตูต่างๆก็เดิมๆนะครับซอกประตูเดิมๆนะทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะตัว cab เนี่ยหัวน็อตไม่เคยขยับเลยใสมากคันนี้บอกเลยซื้อไปไม่ผิดหวังนะรุ่นนี้คุณซื้อไปหลังไม่หักนะฮะหลังไม่หักจริงนี่รถมันตั้ง3ปีแล้วนะรถปี17รถ3ปีอ่ะราคาแม่งตกไม่แรงอ่ะคือซื้อรุ่นนี้ไปหลังไม่หักอ่ะผมบอกเลยนะฮะไม่เหมือนบางรุ่นซื้อไปหลังหักหลังขาดเลยทีเดียวนะฮะเลือดอาบนะครับรุ่นนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังใช้ยาวๆขายต่อยังได้ราคานะฮะ นี่โครงสร้างด้านข้างนะส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายเองเนี่ยวิธีการดูก็คือถ้าคุณขี้เกียจก้มคุณก็เปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วก็ดูที่พื้นปูกระบะด้านล่างนะฮะคุณก็ต้องเอามืองัดลงขึ้นมานะครับผมคุณก็จะเห็นพื้นกระบะเนี่ยฝาท้ายไม่เคยมีการซ่อมแซมนะครับผมฝาท้ายไม่เคยมีการซ่อมแซมนะไอตัวไม่ใช่ฝาท้ายตัวกระบะด้านท้ายไม่เคยมีการซ่อมแซมในส่วนของฝาท้ายเนี่ยเคยมีการซ่อมตัวสีมานะครับผมแจ้งเป็นข้อมูลแจ้งกันตรงๆไปเลยนะมีการซ่อมแซมตัวสีมาเพื่อความสวยงามนะเพราะว่าประเมินว่าตอนเข้ามาเนี่ยน่าจะมีรอยบุบนะแล้วก็มีการเก็บสีด้านนอกนะฮะและส่วนของด้านในเนี่ยตัวบานพับเองเนี่ยก็จะมีแบบรอยขูดขีดจากเจ้าของเก่าที่เขาใช้งานอ่ะอาจจะขนของหนักแล้วมันไปขูดไอตัวบานพับเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะเป็นริ้วๆลอยๆอะไรพวกนี้นะเขาก็พ่นสีเก็บงานมาให้นะครับผมตรงนี้ก็แจ้งให้เป็นข้อมูลแต่ไม่มีการชนหนักนะชนหนักไม่มีนะฮะตัวเชสซีด้านล่างเนี่ยก็ยังเดิมๆคุณต้องก้มดูด้านท้ายนะฮะก้มดูตัวเชสซีด้านล่างนะครับผมไม่มีการตัดต่อไม่มีการเชื่อมไม่มีการเคาะไม่มีการดึงยืดอะไรต่างๆนะสภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับผมด้านท้ายตรงนี้ ในส่วนของโครงสร้างก็ประมาณนี้คุณลองตัดสินใจกันดูนะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูภายในครับว่ามีออปชั่นอะไรเล่นบ้างในรุ่นเริ่มต้นตามเลยครับ ทีนี้เรามาชมภายในนะฮะของเจ้า ISUZU D-MAX 1.9 Space Cab Hi-Lander รุ่น L เกียร์ธรรมดา ปี 2017 เลขไมล์ 90,000 กิโลนะฮะ คันนี้ราคา 499,000 บาทนะต่อดอกห้าง 700,000 นะ ภายในเรามาเริ่มกันที่ตัวประตูกันก่อนนะ ตัวประตูเนี่ยของ cab นะฮะ มันสามารถเปิดได้แบบว่าตั้งฉากเลย 90 องศานะ เปิดได้กว้างมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเวลาขึ้นลงเนี่ยจะสะดวกมาก แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยคือถ้าซื้อป้ายแดงคุณจะไม่ได้ที่รองนั่งมานะฮะ อันนี้เจ้าของเก่าใส่มาให้นะครับผมคุณจะได้ที่รองนั่งหุ้มหนังมานะ ตัวฟองน้ำเนี่ยนุ่มมากนะผมบอกเลยนุ่มนุ่มยวบเลยแหละ เนี่ยกดไปเนี่ยคือนุ่มยวบไปเลยนะฮะ อันนี้คือคุณได้สภาพอย่างนี้ไปเลยนะ สภาพสวยนะครับผม ส่วน เบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะฮะ เป็นเบาะผ้า ซึ่งเบาะผ้าตรงนี้เนี่ยข้อดีคือไม่อมความร้อนนะฮะ นั่งแล้วสบายไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ข้อเสียก็คือมันดูแลรักษาค่อนข้างยาก เวลามีคราบน้ำคราบอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นคราบทำความสะอาดได้ยากนะครับผม ตัวเบาะสามารถปรับได้แค่ 4 ทิศทางก็คือเดินหน้าถอยหลังพนักพิงให้แค่นั้นนะฮะ ปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับผม เพราะว่าในรุ่นเริ่มต้นจะไม่มีตัวก้านโยกนะ ปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ และสิ่งที่แตกต่างจากรุ่น Z นะฮะ ป้ายแดงต่างกัน 50,000 นะฮะ ก็คือ multifunction นะครับ คุณจะไม่ได้ multifunction มานะครับผม การตกแต่งภายในเนี่ย ตัวขอบกันคอนโซลด้านหน้าก็จะไม่มีสีเงินนะฮะ เนี่ยสีเงินตรง ขอบพวงมาลัยตรงนี้จะไม่มีนะครับผมตัวกระโหลกตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น Z นะฮะ 50,000 บาท multifunction กับการตกแต่งภายในเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับผมส่วนคนที่ถามมาว่าระบบ ควบคุมเสถียรภาพของ ISUZU D-MAX เนี่ยมันมีในรุ่นไหนบ้างมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะไม่ว่าคุณจะซื้อตัวแคปออโต้หรือว่า4ประตูออโต้คุณจะได้ระบบควบคุมเสถียรภาพนะฮะ IHSC อะไรสักอย่างเนี่ยนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับคุณจะได้นะสำหรับเกียร์ออโต้เท่านั้นนะฮะสำหรับเกียร์ธรรมดาไม่มีนะครับผมอันนี้แจ้งเป็นข้อมูลนะส่วนของกุญแจเป็นกุญแจเสียบเป็นรีโมทธรรมดานะพร้อมระบบimmobilizer คือป้องกันการโจรกรรมนะฮะคุณก็จะได้เป็นรีโมทธรรมดาแบบกดปุ่มนะปลดล็อกและล็อกรถเท่านั้นนะครับผมภายในเรียบร้อยมากๆนะฮะไม่ต่างอะไรจากรุ่นปี 2012 เลยนะครับผมต่างกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะในส่วนของหน้าปัดนะครับหน้าปัดที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือชัดเจนมากนะครับก็จะมีตัวหน้าจอตรงกลางนะฮะซึ่งหน้าจอตรงกลางเนี่ยจะบอกข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับเดี๋ยวขอกุญแจแป๊บหนึ่งในส่วนของหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็คือหน้าจอตรงนี้จะแสดงข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะที่เป็นโมเดล 2012 จนถึง 2016 นะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะมี trip A trip B ใช่ไหมครับมี trip A trip B มีข้อมูลการขับขี่อัตราการกินน้ำมันต่างๆนะฮะ speed ที่เราใช้งานอะไรพวกนี้นะมันก็จะค่อนข้างละเอียดนะฮะแล้วก็มีเกจวัดความร้อนมี ระดับน้ำมันนะครับอุณหภูมิภายนอกวันที่อะไรต่างๆมีมาให้นะครับผมในส่วนของซ้ายและขวาเนี่ยก็จะเป็นวัดรอบกับวัดความเร็วนะฮะก็คือคุ้นชินกันอยู่แล้วไฟแจ้งเตือนต่างๆก็จะเป็นตัวไฟสีส้มๆแสดงขึ้นมานะฮะแล้วก็ลายหน้าปัดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือเปลี่ยนแปลงแค่หน้าปัดนะส่วนคอนโซลตรงกลางล่ะ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากรุ่นปี 12 เท่าไหร่นะฮะมันก็จะมีแค่ไอตัวเก๊ะตรงนี้นะครับที่เปิดขึ้นมาแล้วก็เอาไว้ใส่พระนะครับผมจริงๆแล้วเขาทำขึ้นมาเอาไว้ใส่ของนะแต่คนไทยมาใส่พระนะครับผมวิทยุเป็นเครื่องเล่น CD นะครับผมเป็น CD ธรรมดาสามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะฮะไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะได้แค่ USB นะครับผมเฮ้ยบลูทูธได้นี่บลูทูธนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม USB ได้ AUX ได้นะส่วนระบบปรับอากาศเป็นแบบ manual ธรรมดานะฮะเป็น manual บิดปัดธรรมดาปกติเนาะคันเกียร์นะครับคันเกียร์เป็นเกียร์6 speed เนาะหัวเกียร์ก็จะเป็นยางยูรีเทนนะฮะแล้วก็มีขอบสีเงินๆนะเป็นสีเงินๆที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ถุงเกียร์เป็นหนัง PVC ก็คือหนังสังเคราะห์นั่นเองนะครับผมก็มีการตัดเย็บลวดลายมาเพิ่มความไฮโซให้กับตัวรถหน่อยนึงเนาะมีหลุมวางแก้วนะฮะเบรกมือเป็นแบบธรรมดาที่พักแขนเป็น พลาสติกแข็ง นะเป็นพลาสติกแข็งไม่ได้มีหุ้มนวมอะไรมานะครับผมเป็นพลาสติกแข็งๆเลยนะเก๊ะใส่ของได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเก๊ะเล็กๆนะเอาไว้พักแขนนั่นแหละเนาะในส่วนของด้านหน้าฝั่งซ้ายก็มีเก๊ะให้นะฮะก็จะมีช่องด้านบนเอาไว้ใส่ของของคุณผู้หญิงพร้อมปลั๊กชาร์จแบตนะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์เนาะแล้วก็ ตรงนี้ก็ใส่พวกคู่มืออะไรก็เต็มแล้วนะฮะมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก ส่วนด้านข้างทั้งสองข้างก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะหน้าช่องแอร์เลยนะคุณซื้อกาแฟเย็นนะฮะซื้อกาแฟเย็นมาไม่อยากให้น้ำแข็งมันละลายเร็วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็เอาลมแอร์เป่านะฮะน้ำแข็งก็จะละลายช้านะครับผมแผงประตูด้านข้างนะฮะก็ไม่มีหุ้มหนังไม่มีหุ้มอะไรมาเลยนะเป็นพลาสติกแข็งๆโป๊กๆเลยเนี่ยนะพลาสติกขึ้นรูปมานะกระจกคนขับออโต้นะฮะส่วนบานซ้ายเป็นแบบธรรมดาต้องกดค้างเอาไว้นะเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะ กระจกมองข้างไม่มีพับเก็บไฟฟ้าต้องพับเก็บมือเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมแจ้งให้ทราบนะฮะส่วนของด้านบนนะฮะก็จะมีที่ใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างนะครับผมแล้วก็ที่บังแดดเนี่ยไม่มีกระจกนะฝั่งคนขับส่วนฝั่งคนนั่งข้างมีกระจกให้แต่ไม่มีไฟนะครับผมประมาณนี้นะโอเคสำหรับภายในเจ้า ISUZU D-MAX ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้นะผมขอข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเผื่อท่านใดที่เปิดมาแล้วไม่อยากดูข้อมูลทั้งหมดที่ผ่านมานะอยากมาฟังสรุปเลยนะครับคันนี้ ISUZU D-MAX SPACECAB 1.9 Ddi VGS Turbo Intercooler Hi-Lander เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2017 เลขไมล์ 90,000 กว่ากิโล ราคาจำหน่ายที่ 499,000 บาทนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาฟังข้อมูลกันบ้างนะฮะออปชั่นถามว่าคุ้มกับราคาไหมมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกแต่ว่าในช่วงของราคาที่มันลงค่อนข้างช้านะฮะคนก็จะนิยมกันเพราะว่าเวลาเราซื้อมาขายต่อราคามันไม่เจ็บหนักมากมันไม่เหมือนบางรุ่นที่แบบซื้อมาราคา 800,000 เอามาขายมือ 2 เหลือ 300,000 กว่าบาทซึ่งมันเจ็บหนักหลังหักเลยนะไอ้คันนี้เนี่ยมันหลังไม่หักเยอะขนาดนั้นนะฮะมันก็เจ็บเบาๆบางๆเนาะในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์เนี่ยก็อัตราการเร่งอาจจะอืดๆหน่อยนะครับผมแต่ถ้าใช้ไม่ได้ขับเร็วมากนะฮะเน้นประหยัดน้ำมันมันตอบโจทย์มากใช้งานในเมืองอะไรเนี่ยแต่มันโอเคออกต่างจังหวัดก็ยังพอไหวนะฮะแต่ว่าเวลาเร่งแซงเนี่ยคุณต้องอาจจะต้องกะระยะรอบมันนิดนึงนะฮะอาจจะต้องทำความคุ้นชินนะครับผมถึงจะปลอดภัยนะถ้าไม่คุ้นชินกับมันคุณอย่าไปเร่งแซงมันเลยนะมันอืดนะผมพูดตรงๆนะอัตราการเร่งมันไม่ได้ติดเท้าอะไรขนาดนั้นเนาะทีนี้สำหรับท่านที่สนใจนะครับจะติดต่อยังไงก็โทรมาได้ที่ 090-101-1019 หรือจะแวะมาชมคันจริงมาลองขับดูก็ได้นะที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอฝากไว้1คันนะฮะกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ